ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บิ๊กซีนะครับบิ๊กซีรามคำแหงนะฮะ ก็ผ่านเต็นท์นะครับก็จะมาดูเต็นท์กันนะ มาดูที่เต็นท์โดมนะครับราคา3คนนะครับ3คน1ประตูนะฮะ อยู่ที่ราคา นี่นะครับ599 บาทครับจาก799นะฮะ ถัดมานะครับเป็น จำนวน5คนนะฮะ เต็นท์5คนนะครับ นี่นะฮะ เต็นท์โดม5คนนะครับ1ประตูนะครับ ราคา799นะฮะ แล้วก็ ตัว2คนนะครับ เสียงดังหน่อยนะฮะอยู่ในห้าง ตัว2คนก็เหมือนกันนะครับแต่อยู่ที่ราคา499นะครับ เดี๋ยวถัดมาเราจะมาดู เต็นท์กันว่า ข้อดีข้อเสียเป็นยังไงนะฮะ ข้อดีข้อแรกเลยคือมันเบามาก นะครับ น้ำหนักเบา สำหรับแบบ ออกเป็นครั้งคราวนะครับสำหรับเต็นท์ราคานี้ ออกทริปเป็นครั้งคราวนะฮะแบบทริปไม่โหดมากไม่โดนน้ำค้างแรงๆนานๆนะฮะ หรือว่าโดนฝนหนักๆนะครับ เพราะว่าจากเนื้อเต็นท์ที่ได้สัมผัสแล้ว กันฝนได้นะครับ แค่ระดับหนึ่งนะ ก็เคลือบมาอยู่ครับแต่เคลือบมาบางมาก ส่วนตาข่ายนะฮะตาข่ายมันไม่ค่อยถี่เท่าไหร่นะครับตาข่ายไม่ถี่ ห่างนะครับมีช่องว่างแมลงตัวเล็กอาจจะเข้าได้นะครับ พื้นเต็นท์นะครับ บางครับแต่ป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะฮะ มาดูด้านในกันนะฮะ เห็นไหมฮะ ด้านในนะครับ อันนี้เข้าออกทางเดียวนะครับ ไม่มีหน้าต่างนะ มีแค่ด้านบนนะครับเห็นไหมช่องลมเข้านะฮะตาข่ายแค่นั้น นะครับ เต็นท์2คนนะครับแนะนำนอนคนเดียวนะครับถ้าเกิดคนตัวใหญ่ ถ้าเกิดตัวเล็กนอน2คนได้นะฮะ ข้อเสียถัดมานะครับที่ผมซื้อไปลองมานะ ก็คือตรงนี้นะฮะจุดนี้นะฮะที่แบบ มันคุมแบบ คุมแล้วมันเหลือครับเห็นไหมครับ มันไม่ได้คุมแบบเลยมาหานี้ แล้วรับฝนสาดเนี่ยคือ มันเข้าแน่นอนครับอย่างนี้คือเอาไม่อยู่หรอกนะครับ ผมลองมาแล้วครับอันนี้ เลยมาแนะนำครับเป็นทางเลือกสำหรับ คนที่เริ่มต้นอยากลองนะครับ วิธีแก้นะครับก็คือหาถุงใบใหญ่นะครับ มาคุมด้านบนนะครับ คุมด้านบนตรงนี้นะฮะ แล้วก็เชือกรั้งไว้นะครับช่วยได้เยอะครับ สำหรับนอน2คนนะตัวนี้ ชั้นล่างนะครับตัวนี้ราคา699นะฮะ699ซึ่งจะเหมือนกับตัวที่ผมรีวิวไปตอนแรกนะครับตัวนั้น แต่ข้อดีของตัวนี้คือ เนื้อเต็นท์นะครับผ้าของเต็นท์นะฮะหนากว่าตัวลายทหารนะ แล้วข้อแตกต่างจุดต่อไปนะครับก็คือที่คลุมหลังคานะฮะ ที่คลุมหลังคาของตัวนี้นะครับ จะค่อนข้างใหญ่นะฮะ ใหญ่และกว้างนะครับ สามารถปกคลุมตรงนี้ได้หมดเลย ทำให้แบบเวลาฝนสาดขึ้นมาเงี้ยนะครับจะไม่เกิด เข้าไปด้านในนะครับ แต่ในเรื่องของน้ำค้างนะครับ เอาอยู่ฮะแค่ระดับ น้อยๆนะครับถ้าเกิดแบบ หนักๆจริงๆก็ ซึมแน่นอนครับ นี่คือ ตัวสีแดงนะฮะ อันนี้คือตัวแรกครับที่ผมรีวิวไป ผ้าบางกว่านะครับ เพราะว่าราคาเต็มตัวนั้นมันอยู่ที่699อันนี้มัน599นะครับ ต่างกัน100นะฮะ ต่างกัน100แต่ตรงนี้ต่างกันเยอะเลย ที่คุมนะครับบริเวณด้านนี้ โอเคครับจบจริงๆแล้ว เจอกันในทริป ระนองนะครับต่อไปสวัสดีครับ